ค่ะวันนี้พี่ก็จะพา มาแนะนำในการลงทะเบียนเรียนนะคะของปวสค่ะ อันดับแรกเราก็เข้าไปที่เว็บราชภัฏอุบลนะคะ พิมพ์ว่าราชภัฏอุบลก็ได้นะคะ จะได้ง่ายดีแล้วก็สะดวกต่อการค้นหาค่ะ เราก็เข้าไปที่ระบบจองวิชาเรียนออนไลน์เลยนะคะ ก็จะเห็นหน้าต่าง แสดงขึ้นมาเป็น ของมหาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะคะ เราก็เข้าสู่ระบบค่ะ นี่ก็จะ ขึ้นว่ามีให้ใส่รหัสนักศึกษาแล้วก็รหัสผ่านนะคะ เราก็ใส่รหัสผ่าน ของเรา สมมติเป็นของพี่ พี่เข้าเรียนตอนปี 57 ก็จะขึ้นต้นด้วย 57 ค่ะ แล้วก็เป็น password หรือรหัสผ่านนั่นเอง ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดค่ะ สมมติอันนี้เป็นของพี่นะ พี่ใส่ของพี่เข้าไป ค่ะ เข้าสู่ระบบ อันนี้ก็จะเป็นเมนูต่างๆ ดู ด้านซ้ายมือของเราก็จะมีคู่มือในการจองผ่านเว็บไซต์เราก็เข้าไปศึกษาดูได้ จะมีขั้นตอนต่างๆ ว้าว อันนี้มันหลุด โทษทีค่ะ ค่ะ แล้วก็ จะมี แผนการเรียนเรามาตรวจสอบแผนการเรียนเทอมนี้ สมมติว่าเทอมนี้เป็นเทอม พี่จะจองเทอม1/2558 เราก็ค้นหา ผลการเรียน มันก็จะโชว์ขึ้นมา เทอมนี้ระบบจองให้ 5 วิชาค่ะ สมมติว่าเราจะไปจอง รายวิชานะคะ เราก็ก๊อปตัวนี้เข้าไปเลยก็ได้ ก๊อปรหัส นะคะ เข้าไปที่ ขั้นตอนการจองวิชานะคะ จะเป็นตัวนี้จองรายวิชา ไปเลย แล้วก็วาง รหัสตัวที่เราก๊อปมาเมื่อกี้ค้นหา ก็จะมีรายชื่อ อาจารย์ผู้สอนที่ท่านเปิดสอนใน เทอมนี้แต่ละ section ก็มีเทอมนี้มีสี่ section ด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นภาษีอากร ตามรหัสนี้เลยนะคะ เราก็เข้าไปดูว่า sec ไหนที่ยังไม่เต็มเราก็สามารถเข้าจองได้ อันนี้ยังไม่เต็มทุก sec เลย ก็เข้าไปสมมติว่าพี่จอง section ที่1เราก็เข้าไปตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ ก็แสดงวันเวลา เรียนแล้วก็เวลาสอบ เลือกกลุ่มวิชา แล้วเราก็จอง การเลือกกลุ่มวิชาเราต้องดู อ้างอิงจาก แผนการเรียนของเราเป็นหลักนะคะ เราจะได้ไม่ลงตัวกลุ่มวิชานี้ผิด ถ้าสมมุติว่าน้องๆ หรือเพื่อนๆ คนไหนที่ลงผิดแล้ว ก็สามารถแก้ไขได้โดยไปที่งานทะเบียนนะคะ ไปยื่นคำร้องที่งานทะเบียน แล้วก็เขียนคำร้องที่งานทะเบียน แล้วก็สามารถแก้ไขได้นะคะค่ะเราจองรายวิชานี้ไปเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดจองรายวิชา มันก็จะขึ้นหน้าต่างเล็กๆ ว่าเป็นบันทึกให้เราบันทึกแล้วก็คลิกเข้าไป แต่ของพี่พี่ได้จองไปแล้ว แล้วก็ยืนยันเรียบร้อยมันก็เลยไม่ขึ้นนะคะ อันนี้พี่มาทำให้เป็นตัวอย่างเฉยๆ แล้วก็เข้าไปดูข้อมูลการจอง ค้นหารายวิชาที่จอง อันนี้เทอมนี้พี่จองไป 6 วิชานะคะสำหรับของปวส ก็จะมีที่แตกต่างออกจากที่เขาเรียน 4 ปีนะคะ หลักสูตร 4 ปีของเราก็จะเป็นประมาณ 2 ปีครึ่ง ก็แตกต่างจากเขาก็คือเราสามารถเทียบโอนรายวิชาได้ แล้วก็เข้าไปตรวจสอบรายวิชาที่สามารถเทียบโอน ถ้าเราจบจากสถาบันไหนเราก็ดูค้นหาจากสถาบันเดิม ถ้าสมมติของพี่นะคะ พี่จบจากเทคนิคอุบล แล้วก็ค้นหานะคะ ค้นหาเทคนิคอุบลราชธานีไหนว้าวไม่เจอค่ะ ก็ค้นหาไปเรื่อยๆนะคะ คลิกลงไปเรื่อยๆ ก็จะเจออยู่ข้างล่างนี่ค่ะ สมมุติว่า ของเรานะคะ มีการเรียนในเทอมแรกอะค่ะ ก็จะมีการเรียนบัญชีขั้นต้น ตอนที่พี่เรียนเขาโอนหน่วยกิตโอนผลการเรียนไม่ได้นะคะ สมมติว่าปีนี้ สมมตินี่เจอแล้วค่ะ เป็นหลักการตลาดนะคะ อนุมัติเราก็ต้องดูรหัสรายวิชาว่าตรงกับของราชภัฏไหม หน่วยกิตต้อง3หน่วยกิตขึ้นไป เกรดก็ต้องได้เกรด C ขึ้นไปหรือเกรด 2 ขึ้นไป เราอ่านเงื่อนไขก่อนนะคะ หลักการตลาด ผลคำร้องอนุมัติ ดูประกาศวันที่ด้วยนะคะ เพราะเราไปทำเรื่องโอน เทียบโอน เราต้องลงวันที่ที่เขาประกาศ 3หน่วยกิตนี่คือสามารถโอนได้ นี่คือตัวอย่างที่วิชารายวิชาที่โอนได้คือ3หน่วยกิตขึ้นไปค่ะ สมมุติว่าถ้าเราขอทำการเทียบโอน อย่างเราเรียนมาแล้ว สมมติว่าภาษีอากรนะคะ มันจะมี2ตัวเนาะของเทคนิค อันนึงอนุมัติ อันนึงไม่อนุมัติ เราก็ต้องดู รหัสวิชาก่อน นี่ดูตัวที่อนุมัติแล้วก็อ่านเงื่อนไข ถ้าของเราที่เรียนมาสามหน่วยกิตของราชภัฏก็สามหน่วยกิตเราก็มาดูวันที่ประกาศแล้วก็อนุมัติ ถ้ารหัสไม่ตรงกันเราก็ไปขอคำอธิบายรายวิชาอยู่ที่สถาบันเดิมของเรา อย่างพี่เรียนเทคนิคมาแล้วก็ไปขอที่เทคนิคมา แล้วก็มายื่นที่งานทะเบียนเพื่อทำเรื่องการเทียบโอนรายวิชานั้นๆนะคะค่ะ แล้วก็ไปดูข้อมูลการจองเนาะสำหรับการเทียบโอนก็มีแค่นั้นละค่ะ นี่เราโอนเราขออภัยค่ะ เราจองรายวิชานี้ไป6รายวิชาสำหรับเทอมนี้สำหรับการยืนยันและการยกเลิก สามารถยกเลิกได้2ครั้งต่อ1เทอมนะคะ เราต้องตรวจสอบให้ดีๆก่อนเพราะว่ามันแก้ไขได้ยากนะคะ เทอมนี้ของพี่จะอยู่ยอดนี้นะคะ มันก็จะแจ้งขึ้น ระบบจะแจ้งขึ้นว่าให้เราไปจ่ายค่าเทอมวันไหน แล้วก็สามารถพิมพ์ใบชำระค่าเทอม แล้วไปจ่ายที่จะมีธนาคารที่เขารับให้เราไปจ่ายตังค์นะคะ จะอยู่ด้านล่างของใบเสร็จที่เราเป็นใบแจ้งยอดชำระค่าเทอมค่ะ จะอยู่ด้านล่าง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเลยวันเวลาที่เราสามารถไปชำระกับธนาคารแล้ว เราก็สามารถไปชำระที่กองคลัง แต่อาจจะมีค่าปรับวันละ20 บาทนะคะ หลังจากที่หมดเขตที่ทางมหาลัยให้เราไปจ่ายกับธนาคารค่ะสำหรับในการจองรายวิชาของปวส ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็พี่ก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะพี่ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับน้องๆแล้วก็เพื่อนๆรุ่นๆต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย